สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินครับผม ครับวันนี้ พา เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน มาชม สีดอโพเงินครับผม นี่เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว หุ่นสวยมากครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม
หน้าตาหล่อเหลาเอาการครับ สีดอโพเงินของเรา ควานยังไม่ออกมาครับผมช่วงเช้าๆยังไม่ได้เอาหญ้ามาให้กินยังไม่ได้มาเก็บหลักครับผม นี่ควานหลายแอบมาดูครับผม เมื่อคืนจะนอนนี่ครับผม เมื่อคืนนอนที่นี่ โพเงินเขายังไม่ ยังไม่มีอะไรกินครับช่วงเช้าครับ ต้องรอควานอยู่ครับผม วันนี้ควานยังไม่มาครับ วันนี้เล่นเล่นควานหลายก่อนนะครับวิ่งไล่รถ <laughs> นี่ไงครับ วิ่งไล่รถควานหลายครับ ควานหลายจะ ขึ้นมาเส้นนี้ครับนี่ไต่หัวคนามานี้ลอดมานี้โซ่ถึงนะครับวิ่งไล่ขึ้นไป แต่เดี๋ยวนี้รู้จักแล้วครับทีแรกยังไม่รู้กลิ่นครับผม ยังไม่ได้ยินเสียงเขาก็เลยวิ่งไล่ครับ นี่ตอนนี้ เผชิญหน้ากัน ก็รู้จักมั่งแล้วครับ เริ่มรู้ว่าควานหลาย เขาก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ ไม่ไล่ไม่ทำอะไรครับ หิวอาหารแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวรอควานมาครับ ผู้บ่าวหน่อยของเฮา ช้างเด็กๆจะเดินบ่อยครับพี่น้อง ไม่ค่อยอยู่นิ่งไม่ค่อยอยู่กับที่ครับ นี่ไงครับอาการของเขาครับ จะเดินวนไปวนมาครับ โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพราะว่า มีโซ่ มีใส่ปลอกครับเพื่อเซฟไว้ ป้องกัน ความปลอดภัยครับผมถ้ามันหลุดมันขาดกันมันดื้อครับ กันน้องๆเขาดื้อ ถ้าหลุดขาดไปนี่โอ้โหมีแต่ความเสียหายทั้งนั้นครับเป็นข้าว ก็เพิ่ง ออกรวงครับข้าวออกรวงละ ถ้าไปกินข้าวของชาวบ้านชาวช่อง ก็จะเสียหายได้นะครับ วันนี้มารยาทดีมากครับวิ่งไล่ทีเดียวครับตอนนี้เราก็ประชิดตัวกัน นี่ครับ เราไม่ทำอะไรครับ นี่ทำอะไรเราไม่ได้กัดงวงแล้วครับ นี่คาบงวง ไม่กล้าครับผม ไอตัวแสบไม่กล้าเลย <laughs> วันนี้มารยาทดีมากๆ ไม่มีอะไรมาฝากเลย กล้วยก็ไม่มีหมดแล้ว สาวขันเงินกินหมดแล้ว อยู่คนเดียว อยู่คนละบ้านกันครับผมกับสาวขันเงิน นี่เป็นช้างน้อง น้องชาย ไม่ใช่น้องชายแท้ๆครับเป็นญาติกันนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงครับผม นี่เขาวัดใจเหมือนกันนะครับ โพเงินเขาก็วัดใจเราเหมือนกันครับ เขาก็ไม่กล้าเหมือนกันครับตอนนี้ เขาใจหนึ่งใจสองเหมือนกันครับนี่นี่เนี่ย ดูครับ ดูงวงเขา นี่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  ทำไมเหรอ ข้ามหน่อยแล้ว ข้ามหน่อยแล้ว ข้ามก่อนโพเงินข้ามก่อนแล้ว ตอนนี้เช็คกลิ่นนะครับ ได้กลิ่นขันเงินครับ ตอนนี้ไปแล้วครับนู่น ไม่รู้ว่าเดินหาอะไรกันแน่ครับ ตอนนี้เช็คกลิ่นครับผม จะเดินวนไปวนมาครับ หนุ่มน้อย ครับก่อนแล้วครับก่อนแล้ว เงินครับก่อนแล้ว ไม่ยอมเรานะครับ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว ไม่ยอมครับ ตอนนี้เรายังชั่งใจกันอยู่นะครับ เราก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันครับผม ครับก่อนแล้ว ครับดีๆก่อน เออเสียงดึงหล่อ ชูงวงด้วยครับ ครับก่อน เร็ว เสียงด้วย ขาด้วยขาด้วยครับ ครับเร็ว เออ แบบไม่พอใจเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับอยู่แต่ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ นี่จะเช็คกลิ่นตลอดครับ ถ้าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปไม่ได้นะครับเนี่ยมีสิทธิ์บาดเจ็บ ถึงตายได้ครับ เราต้องชั่งใจเขาก่อนเขาก็ชั่งใจเราเหมือนกันครับ ถ้า เอฟ ซี ทุกๆท่านถ้า เอฟ ซี เจอแบบนี้ห้ามเข้าไปนะครับ ขอร้องเลยห้ามเข้าไปครับอันตราย ไม่มีควาน นี่เขาจะทำใส่เราอย่างนี้ครับ เข้าไปเป็นเรื่องแน่นอน เราต้องเซฟตัวเองไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้า เราจะมาเยี่ยม พาย อ่าซีดอโพเงินกันใหม่ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่าน ผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ครับส่วนท้ายคลิปนี้ โพเงิน กับสาวขันเงินกับควานบุญหลาย ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับหน่อยเร็ว ครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับก่อนเร็วครับ ครับ เออ ครับ บายบาย <laughs> ขอบคุณครับ